สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิว ป้าถอนบ้านกกอก กับสิบสองคลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ จากคลิปก่อนเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งถึง วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมาช่วงระยะเวลากว่า สิบ วัน ข้อมูลสถิติยอดวิว ช่องป้าถอนบ้านกกอก กับเรื่องราว สิบสอง คลิป ล่าสุด ป้าถอนได้ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิต วิถีชาวบ้าน ตามสไตล์ของป้าถอน ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของ แต่ละคนแต่ละท่าน สำหรับป้าถอนนั้น ก็ยังเป็นแนววิถีชีวิต แบบบ้านๆ ตามที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตาม ช่องป้าถอนบ้านกกอกก็คงจะเห็นเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำไร่ทำสวน การทำกับข้าว ใส่บาตรยามเช้า ดูแล เรื่องราวต่างๆภายในบ้าน รวมทั้งบุคคล รอบข้าง และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวป้าถอน ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับป้าถอนมาโดยตลอด ซึ่งมียอดผู้ติดตาม กว่า สามหมื่น คน ซึ่งผู้ติดตาม ล่าสุดนั้น ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คน เรามาดูกันครับ สิบสอง คลิปนี้ ข้อมูลสถิติยอดวิวของป้าถอนบ้านกกอก จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ทานข้าววัดน้ำกันเด้อค่ะ ยอดวิว สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ถวายหัวแก๊สและน้ำ แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะ ยอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ให้กำลังใจยายเวพี่สาวพ่อค่ะ ยอดวิว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยยี่สิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา เผยข้อสงสัย ยอดวิว สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สุขกายสุขใจ ยอดวิว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา วิถีชีวิตของชาวบ้านชาวบ้าน ยอดวิว สี่พันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยสี่สิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ขอบพระคุณแม่หวานใจเด้อค่ะ ยอดวิว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยห้าสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา ธรรมชาติแห่งหุบเขา ยอดวิว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา นำเด็กไปบ้าน ยอดวิว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยห้าสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา สุขกันเถอะเรา ยอดวิว หกพันสองร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา ไปส่งน้องมิ้นเด้อค่ะ ยอดวิว เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยแปดสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา วันนี้ใครมาเอ่ย ยอดวิว ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ ข้อมูลสถิติผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกกอก อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกกอกขณะนี้มีจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าล้านสี่แสนสามหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย ห้าพันสี่สิบหก ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คลิป ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอของป้าถอน นับตั้งแต่วันที่ป้าถอนเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ ผ่านมานานนับปี สถิติข้อมูลของป้าถอนก็เพิ่มขึ้นมาอย่างเรื่อยๆ มาดูความแตกต่างจากคลิปก่อนครับ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอน มีจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คน ในระยะ สิบ วันให้หลังมานี้ จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนก็ยังคงที่อยู่ ในส่วนของการเข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้เข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน เก้าล้านสองแสนหกหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าล้านสี่แสนสามหมื่น ครั้ง ในระยะเวลา สิบ วัน มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่น ครั้ง ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก ยังไงแล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงสบายใจสำหรับ เอฟ ซี สายป้าถอนและผู้สนใจที่ติดตามมาโดยตลอด ก็คงจะเห็นว่าข้อมูลสถิติช่องป้าถอน ก็เป็นไปตามวิถีชีวิตของยูทูบเบอร์ ที่ถ่ายทอดเรื่องราว ต่างๆผ่านคลิป ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง และการไลฟ์สดพบปะ เพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่เป็นประจำ ก็ย่อมจะต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่มากก็น้อย เนื่องจากว่า เรื่องราวต่างๆของบ้านกกอก จากการที่เราติดตาม กันมานานนับปี ตั้งแต่วันน้องหาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา หลายๆท่าน ก็คงจะคอยติดตามในส่วนของเรื่องคดี จากการติดตามนั้น ระยะเวลาเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่า หลายๆคนหลายๆท่าน ความคิดเห็น ย่อมมีความแตกต่างกัน สังคมของมนุษย์ ก็ย่อมมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจ ของเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่จะเลือก ตอบปัญหาให้ตนเอง ว่าจะอยู่ฝากไหนฝั่งไหน หลายๆท่าน ก็เป็น เอฟ ซี สายกลาง เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นการกระทำของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามอยู่ และไม่มีผลกระทบ อะไรต่อ เอฟ ซี ก็ยังทำให้ มีเพื่อน เอฟ ซี สายกลาง อยู่อีกมากมาย ที่คอยติดตาม ความคืบหน้า เรื่องราวของบ้านกกอก โดยเฉพาะ เรื่องของคดีน้อง ชมพู่ สำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ ก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดเห็น ของแต่ละคนแต่ละท่าน ซึ่งหลายๆเรื่อง เราไม่สามารถ ตัดสินใจได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการ ทางกฎหมาย สำหรับในเรื่องของคดี การพิจารณา พิพากษา ต้องขึ้นอยู่กับ ศาลเป็นผู้ตัดสิน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้น เราก็คงติดตามให้กำลังใจกัน ทุกทุกท่านทุกๆฝ่าย เพราะบางครั้ง ความคิดเห็น ต่างๆ ที่เราได้คอมเมนต์ ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องขัดแย้ง กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมาได้ ทางนี้ เอฟ ซี สายกลางหลายๆท่าน ที่มีจำนวนมาก ก็คงจะเป็นที่รู้กันอยู่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่อยู่ในสายกลาง คงจะไม่คอมเมนต์อะไรมากมายนัก ก็คงแต่จะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านกกอก สำหรับการนำเสนอข้อมูลสถิติต่างๆของ YouTube เหล่านี้ ทุกท่านที่สนใจก็สามารถติดตามได้ด้วยตนเองนะครับ เพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูล การประเมินค่าของ YouTube ในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ จะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สำหรับการเข้าชมคลิป ของช่อง YouTube ในแต่ละช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆ กับเพื่อน เอฟ ซี ที่ต้องการจะเป็นกำลังใจให้กับป้าถอนบ้านกกอก ก็สามารถกระทำได้เพียงเข้าชมคลิป แล้วไม่กดข้ามโฆษณา ก็จะเป็นการทำให้ รายได้ของช่องป้าถอน มีจำนวนมากขึ้น และถือได้ว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้าชม ได้ให้กำลังใจกับป้าถอน อีกทางหนึ่ง ซึ่งการให้กำลังใจเหล่านี้เพียงเสียสละเวลาเพียงเล็กน้อย ด้วยการชมโฆษณาให้กับช่องป้าถอนบ้านกกอก จากการติดตามข้อมูลของป้าถอนบ้านกกอกก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สายไหนๆ แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็น เอฟ ซี สายกลางครับที่ ได้เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจ ก็มีไม่น้อย สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของป้าถอน ที่ได้ติดตาม ข้อมูลสถิติมาโดยตลอด เพื่อจะดูความคืบหน้าการเจริญเติบโตของช่องป้าถอนว่าจะเป็นอย่างไรกัน ก็ต้องเป็นธรรมดาครับสำหรับช่อง YouTube ทุกสิ่งทุกอย่าง การนำเสนอ ผลที่ได้ตอบรับการกลับมาก็คือกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี สำหรับ Pkbee Lifestyle ก็ต้องขอขอบคุณ ป้าถอนที่ได้เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ สำหรับอนาคตข้างหน้า การทำช่อง YouTube คนไทย ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ท้ายนี้ ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่หายไป ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจเท่าไหร่นัก ออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณสองเมตร จะต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติช่องป้าถอนบ้านกกอกกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ